ฉายะมันเป็นการซ่อน กล
ครับผม
มันติดแล้วบางทีก็อ่านยากเหมือนกัน
อ่าครับ
นั่นแหละก็คือเป็นการซ่อนพวกเหมือนว่าเราหัวใจผมมัน
ครับ
อยู่ในนี้
ครับ
ตรงนี้ก็พวกโชคลาภ
ห้าแถวนี้ของอาจารย์นี้ใช้สูตรของใครสูตรอาจารย์คมหรือสูตรเอง
สูตรอาจารย์คม
ครับผม
แล้วก็บางตัวแล้วก็เอาหนุนไป
ครับเพิ่มไป
พวกการพหุชนาเพชะสุเนพหุชนา
ครับ
สเพชนาพานิโชวา
ครับ
กดุมพีวา
ครับ
แล้วก็พุทธสังวีแล้วก็นะโมพุทธายะเพิ่มครับพระเจ้าพระองค์
ครับ ครับ
ส่วนปูฤาษีก็คือเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นที่หัวใจท่านก็คือเป็นหัวลือ
ครับ
แล้วก็แต่ละพระองค์เราจะใส่อะไรก็คือหัวใจท่านก็จะมีอยู่แล้ว
ครับ
การเรียกของท่าน เสือ นี่
ครับ
มาเพราะว่าทีแรกเขาสัก เส้นกลางหลังก่อนเลย อย่างนี้
อ่า ครับ
ซึ่งเราจะใส่ภาพอื่นมันไม่ได้แล้วก็เลย